สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพบกันโดยมิได้นัดหมาย ผมไม่คิดว่าจะทำวิดีโอในวันนี้ ตื่นเช้ามา มีความคิดว่าต้องถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับทุกคน เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ จริงๆผมเคยทำวิดีโอเรื่องสุขภาพไปแล้ว แต่เรื่องนี้ผมอยากจะเจาะลึกเรื่องของที่ว่า การทำทำอย่างไร step by step ให้ทุกคนเข้าใจในส่วนของความสำคัญของสุขภาพทุกคน ก็เลยขออนุญาตตัวเองทำวิดีโอมาให้ทุกคน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปด้วยกัน topic ในวันนี้ อยากจะตั้งไว้ว่า คุณจะทำยังไง ให้ให้ร่างกายของคุณให้สุขภาพของคุณ จิตใจของคุณทุก ๆ อย่างของคุณ มันดีขึ้น ให้สิ่งที่ไม่ดีที่มันวนเวียนอยู่ในร่างกายของคุณในตอนนี้ออกไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน สาม สัปดาห์ เดี๋ยวไปด้วยกันนะ ยาวๆ โอเค ผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ สุขภาพของเรา ร่างกายของเรา มันเก่งอยู่แล้ว โอเคนะครับ คุณมีตัวเองเหมือนเป็นเครื่องจักร แต่ว่าเครื่องจักรตรงนี้มันมีภูมิต้านทาน มีอยู่ข้างในอยู่แล้ว คุณจะทำแย่มากขนาดไหนก็ตาม คุณออกไปเจอแบคทีเรียอะไรก็ตาม มันสู้มาตลอด ผมเองเป็นไม่ได้เป็นคนสุขภาพดีมาตลอด ผมเองเอ่อเคยสูบบุหรี่มาเจ็ดปี กินเหล้าเยอะด้วย ได้แล้วผมโคตรจะแย่ แต่ผมก็มาถึงตรงจุดจุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าพอผมย้อนกลับคิดไปคือแบบว่า ว้าวไม่รอดมาได้ยังไง ร่างกายของเรานะ มันมีมันมีอยู่อย่างเดียวมีอย่างเดียวเลย ถ้าเราไม่ไปยุ่งไม่อะไรกับมันเนี่ย คือคือสิ่งที่คุณรับเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม รับเข้ามาจากข้างนอก ภายนอก ที่คุณเห็นสมอง หรือที่คุณยัดเข้าปาก มันมีแค่สองอย่าง สิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดี ใช่ไหมครับ อย่างเช่น คุณกินอะไรไปสักอย่างหนึ่ง สิ่งที่ดีก็เป็นพวกเอ่อ macronutrients micro พวกวิตามิน mineral สิ่งที่ไม่ดีอาจจะเป็นพวกสารเคมีอะไรต่างๆ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลย อยากให้คนคิดว่าก่อนที่คุณจะเอาของดีเข้ามาในร่างกายเนี่ย คิดซะว่า เฮ้ย พยายามป้องกันไม่ให้เอาของไม่ดีเข้ามาก่อน เพราะอย่างที่บอกไปร่างกายมันเก่งอยู่แล้ว ผมเคยถามหลายคนมาก ว่าเฮ้ยคิดว่าได้รับ ได้กินน้ำเปล่าต่อวันพอหรือเปล่า พูดจริงๆจากใจนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนบอกผม เฮ้ยเขารู้อยู่ว่าน่าจะกินเยอะกว่านี้ ควรจะต้องกินเยอะกว่านี้ เฮ้ย นี่หมายความว่ายังไง นี่หมายความว่าคนทั้งโลกใบนี้ เกินครึ่งรู้ตัวอยู่แล้ว ว่ากินน้ำไม่พอ เท่าที่ควรจะเป็น อ้าว นี่หมายความว่าไง ของง่ายๆแบบนี้นะครับผมแล้วไปแล้วทำไมต้องไปคิดถึงเอาของดีๆเข้ามาของ basic basic นี่ทำไม่ได้เลยผมจะให้ทุกคนมองอย่างนี้ สิ่งที่คุณได้รับในแต่ละวัน environment ที่คุณได้อยู่ตรงนั้นตรงนี้นะ pollution ที่คุณได้สูดหายใจตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆถ้าอันดับแรกคุณย้ายออกมาได้ จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ผมไม่ได้บอกว่า สิ่งที่ผมจะบอกทุกอย่าง ต้องทำให้ได้ทุกอย่างมันไม่ใช่คุณรู้แค่ว่าโอเคแบบนี้ไม่ดีนะทำยังไงถึงจะ improve ตรงนี้ได้นะถ้าเกิดมันออกมาในแบบตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้คุณก็พยายามทำแบบอื่นให้มัน ช่วยเหลือกันไปโอเคนะครับเพราะอย่างแรกอย่างแรกสำคัญที่สุด pollution ถ้าอยู่ในเมืองใหญ่หายใจเอาของไม่ดีไม่ดีมาตลอดเคยเป็นไหมเข้าไปเมืองใหญ่แล้วแล้วมันรู้สึกเครียดอ่ะคือคือมันไม่ใช่แค่ของที่คุณแค่สูดเข้าไปในใน ร่างกายมันเป็นสิ่งที่คุณเห็น เข้ามาในสมองสมองคุณคิดโอ้นู่นนั่นนี่ มันเกิดความเครียดฮอร์โมนต่างๆ drop พัง นะครับหรือแม้แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างเช่นพวก สัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณคลื่นแสงไฟ นีออนแสงไฟเขาเรียกว่า blue light ที่คุณได้รับ มันมันมันทำให้คุณเครียดมากขึ้นถ้าเกิด คุณพยายาม เอาพวกนี้ออกได้คุณย้ายไปอีกที่หนึ่งได้ ทำซะ โอเคนะครับหรือว่าย้ายไปไหนไม่ได้ก็ทำให้มันดีขึ้นอาจจะติดเครื่องกรองอากาศ ดีไหมกรองอากาศสักตัวหนึ่งถ้าเกิดไม่มีเงินให้โอเคโอเคทำในสิ่งสิ่งที่ทำได้ไฟพยายาม ไม่อยู่ใกล้มากคอมพิวเตอร์ มือถือ เอาออกไปไกลๆตัวบ้างเข้าใจว่าต้องใช้ แต่ว่า ใช้ในยามจำเป็นไฟ ไม่เปิดได้ก็ดีนี่สำคัญมากนะนี่สำคัญมากๆถ้าตอนกลางวันพยายามเปิดรับแสงอาทิตย์นี่สำคัญมากๆผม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 เพิ่งค้นพบกับการที่ผมนอนไม่หลับมาจริงๆก็ผม ต้องคือต้องรับแสงแดดแล้วก็พยายามห่างจากหลอดแบบนั้นที่สุดมันทำอะไรให้กับสมองเรา เปลี่ยน อะไรให้สมองเราเยอะพยายามตอนนี้สิ่งที่คุณจะรับเข้ามา นี่คือ อีกขั้นตอนหนึ่งอาหารทุกชนิดถ้าเกิดหาได้เป็นออร์แกนิก พยายามหาซะแต่เข้าใจว่ามันราคาแพงแต่อยากให้อยากให้ตั้งตั้งไว้ว่าเฮ้ย ราคามันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอาหารผักอะไรที่ซื้อมาต่างๆยังไงก็อย่าขี้เกียจ ล้างมันถูกไหมครับผม จานเจิญก็เหมือนกันล้างมันดีๆมันจะไปล้างใช้ ยาแล้วล้างแบบไม่สะอาดขี้เกียจวางตากเลยแล้วต้องมากินสารเคมีเข้าร่างกาย คุณทำอะไรอยู่ไหมเนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้คุณเอาชีวิตมาล้อเล่น คุณมีชีวิตเดียว อย่าเอาชีวิตตัวเองมาล้อเล่นคุณอาจจะอายุ ยืนนานนะแต่คุณยืนนานแบบอยู่ในวีลแชร์ เป็นโรคป่วยตลอดเวลาเฮ้ย อย่างนั้นไม่ใช่คุณต้องตื่นมาแล้วคุณรู้สึก fresh แล้วคุณอยากจะออกไปทำอะไรน้ำเปล่านะ บางคนบอกกินน้ำเปล่าแบบไหนก็ได้ ไม่ใช่ครับผม น้ำเปล่า มันมีน้ำเปล่าดีและน้ำเปล่าไม่ดี พยายามกินน้ำเปล่าอย่าพยายามกินที่มันอยู่ในพลาสติก น้ำเปล่ากินพยายามน้ำเปล่าที่มันสะอาด น้ำเปล่าที่มันแบบมีชีวิตที่ดี น้ำเปล่า น้ำแร่ น้ำอะไรก็ว่าไป ผมเข้าใจ มันอาจจะดูแบบ เอ้ย ดูไฮโซว่ะทำไมกินน้ำแร่น้ำสะอาด เฮ้ย ชีวิตคุณอะมันสำคัญกว่าอย่างอื่น เอาเงินทำอะไรอะเอาเงินไปซื้อของมาทำให้ตัวเองดูดี แต่ว่าของที่คุณรับกลับเป็นไม่ดี ขั้นตอนต่อมาคือ choice ของอาหารที่เราเลือก นี่คือเรื่องที่สำคัญมากๆ ทุกคนรู้อยู่แล้ว อาหารที่ไม่ดีคืออาหารที่ที่ที่มัน process ถูกไหมอาหารที่มันผสมนู่นนั่นนี่มา อาหารที่มันก่อนจะมาเป็นแบบนี้ มาถึงเป็นอย่างนั้น อย่างเช่น ขนมปัง มันไม่ได้เป็นออกมาจากโลกใบนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบนั้นให้น้อยลง กินให้น้อยลง แต่ไม่ได้บอกว่าจะหักไปเลย อย่างที่เขาบอก การที่คุณจะเป็นคน unhealthy นะ ไม่ใช่แบบว่ากินอาหาร unhealthy แค่มื้อเดียว แต่ว่าทั้งวันคุณกินอาหาร healthy อาหาร clean มันจะพาคุณเป็นคน unhealthy ไม่ใช่ ทางเดียวกัน ถ้าคุณกินอาหาร clean อาหาร clean มื้อเดียวอีกมื้อที่เหลือ คุณกินเป็นอาหาร unhealthy มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงให้คุณเป็นคน healthy ได้ โอเคนะครับ อันนี้คือเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอาหารที่เราได้รับเข้ามา พยายามเลือกที่มันอาหารที่มันมีมีการเสียได้ อาหารจริง real food ถูกไหมอาหารอาหารที่มันเก็บได้นานๆอ่ะ อาหารอยู่ในกระป๋องอ่ะไม่มันไม่ใช่มันเขาใส่อะไรไปบ้าง เอาดึงออกซิเจน เอาดึงอันนั้นออก ใส่สารเอ่อกันบูด โซเดียมนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมาย แล้วคุณคิดว่าเข้าไปร่างกายทุกวันทุกวันทุกวันแบบนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่นะครับผม เนื้อเนื้อที่หามากินได้ ถ้าบอกว่าโอเค เนื้อไม่รู้ว่ามันสะอาดไม่สะอาดมันดีไม่ดีอ่าเราหาออร์แกนิกไม่ได้ก็กินให้มันน้อยหน่อย ถูกไหมมี option หลายอย่างมากมาย อยากจะได้โปรตีนก็มีโปรตีนจากผัก โปรตีนจากถั่ว พวกนี้ก็มีเหมือนกัน เอาสิ่งไม่ดีออกไป แล้วถ้าเกิดจะดูแลร่างกาย เอาสิ่งที่ดีๆเข้ามา ถูกไหมตอนนี้คือแบบว่าเป็นไงเราถึงไหนแล้วเราถึงที่ว่าอยู่ที่ว่าอาหารที่ไม่ดีเราเราไม่รับถูกไหมครับเอา environment ต่างๆที่ไม่ดีเราพยายามห่างถูกไหมครับ สิ่งที่ดีเราเริ่มรับเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แค่นี้คุณ improve ได้เยอะมาก เยอะมากๆ นี่คือ choice แล้ว step ต่อมา นั่นคือ exercise ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมเคยทำวิดีโอเรื่องนี้ไปแล้วสำคัญมากๆ ไม่ต้องเยอะ นิดๆหน่อยๆ อาทิตย์ละครั้งสบายๆ ก็ได้ แต่อยังน้อยออกมาขยับอะไรบ้างถูกครับ exercise อันนี้เป็นอีก step อีกขั้นหนึ่ง พอพูดถึงเรื่องนี้จบเรียบร้อย คุณเป็นคน healthy สุดๆแล้วแบบนี้ อยากจะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งโอเค คราวนี้มาศึกษาในเรื่องของ จะจะกินอาหาร มากจะกินอาหารตรงไหนน้อยโปรตีนมากโปรตีนน้อย fat มาก fat น้อย โอเคนะครับแล้ว fat ก็พยายามเลือก fat ที่มันดีๆอ่ะคือสมมติเรากินอาหารแบบนี้ทั้งวันแล้วลองมาดูไว้โอเค fat เราได้ประมาณเท่านี้นะโอ้แล้ว fat ส่วนใหญ่เราได้มาจาก fat อะไรถ้า fat มาจากการทอดโอ้พระคุณเจ้าพูดถึงการทอดการปิ้ง ผมจะบอกเยอะบางทีเราเราเรากินอาหารที่เรารู้สึกว่าเรา โอ้ดีรู้สึกดีรู้สึกอร่อย มันมันแต่มันส่งผลไม่ดีต่อร่างกายจบกันเลยนะอย่าไปคิดอะไรแบบนั้นบางทีเราเห็นรูปภาพถ่ายรูปโอ้ว้าว เค้กคุกกี้อะไรที่มันดีที่มันดูแบบว่าดูเป็นสวยงามคนทำเป็นสิ่งที่น่ารักโอ้กินคุกกี้ถ่ายแต่กินเข้าไปร่างกาย มันไม่ดีมันส่งผลแย่ในอนาคต อย่าอย่าอย่าเอาภาพที่เขา หลอกตาอย่างเงี้ยมาทำให้เราคิดว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ดีมันมันมันสอน train สมองของเราให้เป็นแบบนั้นมันไม่ใช่แล้วอาหารทอดอาหารปิ้งคืออย่างงี้บางทีเราเห็นมันสวยงามมันดูดีมันอร่อยเฮ้ยแต่รู้ไหมน้ำมันที่ผ่านความร้อนไม่ว่าน้ำมันอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น coconut oil ที่มัน ทนความร้อนได้เยอะๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรก็ตามที่ทนความร้อนได้เยอะ มันก็มีจุดไหม้ของมันจุดไหม้ของมันคืออะไรกินเข้าไปเป็นสารก่อมะเร็งถูกไหมครับของปิ้งของย่างไม่คิดหรอกว่าดำๆเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นโรคอะไรเลยได้ คุณกินเข้าไปกินเข้าไปร่างกายก็สู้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  วันหนึ่งข้างหน้าร่างกายคุณมันอ่อนแอลงอ่อนแอลงต้องอ่อนแอลงอยู่แล้วตอนนี้มันเก่งมากคุณอาจจะไม่คิดอะไรมากตอนนี้คุณยังเด็กอยู่ พอถึงจุดหนึ่ง ร่างกายมันอ่อนแอลงคุณต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่รู้สึกคุณไม่รู้สึกนะถ้าคุณยังไม่ยังไม่ไปอยู่ในจุดจุดนั้นในตอนนี้เพราะฉะนั้น ทำให้มันน้อยลงทุกคนรู้อยู่แล้วอันไหนดีไม่ดีบางคนบอกว่าถึงจุดที่แบบว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยวะทำไมต้องเอ่อป่วยตลอดทำไมถึงเป็นโรคนี้โรคมะเร็งทำไมต้องตัวนั้นตัวนี้ แล้วทำไงทีนี้ หาหมอดู โอ้ดวงไม่ดี ถึงคาด man what the fuck คุณทำอย่างนั้นมาทั้งชีวิตอะ แล้วแล้วแล้ว คุณ สมควรแล้วที่จะได้รับอย่างนั้นอย่าไปดูเรื่องดวงเรื่องอะไรว่าทำไมตัวเองเป็นอย่างนั้นไม่ไม่ใช่ ทำดีมาแล้วหรือเปล่า สิ่งที่คุณได้รับมันใช่หรือเปล่าคุณอาจจะคิดไม่ถึงผมเป็นแต่ก่อนก็เป็นเหมือนกันผมคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมทำไปนี่มันไม่ดีนะเว้ยแต่ว่าเฮ้ยตอนนี้คือแบบเข้าใจแล้วว่ามัน มันมันไม่ใช่ผมก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดให้คนดูโอเค ต่อมา ก่อนที่พระอาทิตย์มันจะตก เฮ้ยมันจะตกได้ไงวะนับหนึ่งถึงสาม เดี๋ยวมันออกมา หนึ่งสองสาม อืม อืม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 เอ้ยไม่ใช่ละขั้นต่อมาอยากคุณอยากจะขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งอยากเป็นคน healthy ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งทำยังไง พูดถึงเรื่องของ supplement แล้ว supplementation โอเคนะครับ อย่างที่เขาบอกบางคนเอา supplement มาตั้งแต่อันดับแรกเลย ยังไม่ได้ไปคิดถึงเรื่อง basic ที่คุณจะต้องทำเลย ไม่ใช่ sup ใช่ไหมครับ sup หมายถึงข้างล่าง support supplement sup มัน sup มันขึ้นมา ถูกไหมหมายถึงว่าคุณทำดีหมดแล้ว แล้วคราวนี้มาเพิ่มเติมอะไรที่คุณคิดว่าคุณหาไม่ได้ใน diet ของคุณจริง ๆ หรือไม่บางคนอ่าอ่าสามารถที่จะแบบว่าไปหาคุณหมอไปเข้าคลินิก แล้วก็ให้เขาตรวจเลือดเราได้ว่าโอเค เราเป็นคนขาดนี้นะ diet ที่เราทำมาแบบนี้นะ ตรวจเลือดดูซิว่าเราขาดวิตามินตัวไหนอะไรยังไงหรือเปล่า ถูกไหมครับ ค่อยค่อยค่อยมาค่อยมาเพิ่มเติมอะไรในจุดๆนั้น นี่คือที่สุดของที่สุดแล้ว ผมอยากจะจบวิดีโอนี้กันตรงนั้น ผมผมคิดว่าทุกคนจะได้อะไรบ้าง ผมไม่ได้ พูดจริงนะ เรื่องพวกนี้เรื่องพวกนี้นะ ทุกคนทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว ในหัวตัวเองเนี่ยรู้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ไม่ยอมทำมันเลยอ่ะ เพราะว่าเข้าใจ คิดว่าตัวเองมันเก่งมาก แข็งแกร่งมาก คิดว่าตัวเองแบบ โอ้ร่างเรามันเก่งอยู่แล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น เราลองไปถามบางคนที่แบบว่าใกล้จะตายแล้วอ่ะเขาจะเขาจะห่วงรุกับร่างนี้มากขนาดไหน คุณเองที่ยังมีสุขภาพที่ยังโอเคอยู่ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปทุกอย่าง ผมผมผมไม่รู้ว่าผมจะได้อะไร ไม่อยากให้ทุกคนตายอ่ะพูดง่ายๆไม่อยากให้ทุกคนตายเร็วเท่านั้นเอง ตายเร็วอาจจะดีถ้าเกิดตายเร็วในแบบที่ว่ามีความสุขจนตายอะนะ happy ไม่มีโรคไม่ภัย ตายช้าอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ถ้าเกิดแบบว่า ตายช้าแบบ เป็นโรคเป็นภัย ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มันจะช่วยใครได้บ้างผมก็ดีใจมาก แชร์ก็แล้วกัน เท่านี้แหละวันนี้แหละผมไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้ละหรือไม่มันอาจจะมี แต่ผมคิดคิดไม่ออก แต่ทำตรงจุดๆนี้ให้ได้ก่อนทำที่ผมพูดทั้งหมดให้ได้ก่อน รับรองผลการวิจัยเขาออกมาแล้วทำแค่นี้นะ ยี่สิบเอ็ด วัน อย่างที่เรารู้ว่าทุกคนผมไม่รู้ทุกคนรู้หรือเปล่า การที่จะเปลี่ยนสมองเราอ่ะ ให้กลายเป็นว่าสิ่งที่ทำทำทำให้กลายเป็นว่า routine ให้ให้สมองเรา adapt ให้เรากลายเป็นคนแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันวิทยาศาสตร์เขาบอกมาแล้ว โอเคนะครับ เช่นเดียวกันกับสุขภาพ เอาของไม่ดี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 ออก เอาของดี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 เข้ามา คัดสรรในเรื่องของที่ว่ามันจะส่งผลให้ร่างกายเราดี ออกกำลังกาย supplementation ยี่สิบเอ็ด วัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณห่างจากโรค โรคภัยไข้เจ็บห่างออกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณมีโอกาสเป็นโรคนั้นโรคนี้น้อยลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณมีโอกาสที่คุณจะตื่นมา happy มีความสุข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณมีความสุข ออกมาข้างนอกช่วยเหลือคนอื่นต่อ นี่คือความหมาย ของชีวิตมีแค่นี้ช่วยเหลือคนอื่นต่อช่วยด้วยภาพอะไรก็ช่วยด้วยพูดอะไรให้ทุกคน ได้ สะกิดแล้วก็ให้เข้าใจได้ฟัง ให้ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาให้เขาได้ไปสอนคนอื่นต่อ เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องสุขภาพเรื่องพวกนี้นะคุณทำคุณจริงคุณไม่ต้องรอยี่สิบเอ็ดวันนะครับ คุณทำวันนี้คุณตัดใจที่ทำ ตอนนี้ กูจะทำตอนนี้ วินาทีนี้ วินาทีต่อไปไม่ต้องถึงวินาทีต่อไป ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ วินาทีต่อไป คุณดีขึ้น ทันที กูทำวันนี้ เปลี่ยนตัวเองวันนี้ กูดีขึ้นทันที ตอนนี้วินาทีนี้เสี้ยววินาทีนี้ และตลอดไปหวังว่าทุกคนจะ ได้อะไรบ้าง ยี่สิบเอ็ดวันทำให้ได้ก่อนจากนั้นสบาย ยี่สิบเอ็ดวันทำให้ได้ก่อน นะครับ แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งผมรับประกัน คุณจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง คุณจะขอบคุณ ตัวคุณเองที่ตัดสินใจ ทำอะไรแบบนี้ การใช้ชีวิต สอนตัวเองว่าอาหารพวกนั้นอาหารที่มันอร่อยอาหารที่เราคิดว่าทอดทอดที่กินแล้วมันอร่อย สอนตัวเองว่าแบบนั้นอ่ะมันไม่อร่อยแล้วเว้ย พยายามกินให้น้อยลงกินอาหารที่ healthy แล้วคุณก็จะมองอาหาร healthy อาหารที่ดี ของที่ดีของที่คุณทำที่ดี กลายเป็นเรื่องง่ายเรื่องสบายกลายเป็น routine ของคุณแล้วคราวนี้คุณก็จะมองเปลี่ยนตัวเองยี่สิบเอ็ดวันผมพูดเยอะแล้วผมเริ่มจะสับสนตัวเองละ โอเคนะ ขอให้ทุกคนโชคดี โอ้คุณพระคุณเจ้า ตามนั้นก็กันเจอกันทุกคน ผมไม่จุบวันนี้เพราะว่าผม อยากให้ทุกคน เก็บไปแบบ serious serious ตามนั้นนะครับ แบม